สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาประลองหมากรุกไทยนะครับ จับคู่มาเจอกับท่านสุโขทัยนะครับ04นะครับ เปิดเป็นม้าเทียมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เปิดเป็นม้าซ้ายนะครับ บูเบี้ย3ขึ้นไปนะครับ ขุนหลบครับ ก็เป็นเกม10 นาทีนะครับ ก็กินตัดเข้าไปเลยครับนะครับ ค้ำนะครับเอาเบี้ยค้ำขึ้นไป ก็จะสู้แต่กินมาหรือเปล่าไม่กินก็ทิมริมครับนะครับ ทิมมาก็ค้ำสูงครับโคนของสีดำไม่ได้ใช้หนึ่งตัวนะครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับ ดันเบี้ยไปค้ำไว้นะครับ ผู้เล่นก็มีเรตติ้ง 1,838 นะครับปะทะเรตติ้งที่สูงมากพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในแนว หน้าเลยนะครับของแอปนี้นะครับ ขึ้นม้ามาแล้วก็ขยับม้าลงไปกันนะครับ ลงมาเราจะฟาดเลยนะครับนะเราฟันไม่เลี้ยงนะครับ เพราะโคนเราจะขาดนะครับ ฟันไปเลยครับหรือว่าจะถอยไม่ทันแล้วนะครับ กินไปเลยครับ จังหวะต่อไปก็เอาขุนไปเก็บนะครับ เก็บเข้าป้อมไว้ก่อนนะครับ ก็จะมาลุยกันตรงกลางนะครับ อาจจะเอาเรือมากด เอาเรือมาประกบคู่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เกมไวนะครับ เราเดินช้าไม่ได้นะครับ เจอหน้าก็ใส่กันครับ ถอยโคนจะเอาม้าขึ้นมา เอาเรือมากดครับนะครับ เอาเรือมากด เมื่อกี้ต้องเอาเรือด้านซ้ายมาครับ ก็เดินไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือมา ผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ก่อนครับ ประกบคู่แบบนี้ก็ได้ครับนะครับ สีขาวหลบขุนนะครับ หลบขุนก็ ระเบิดเลยไหมนะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ก็จะ ฟาดจะฟันกันแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้ครับ จริงๆเมื่อกี้นะ ถ้าเรือประกบอยู่อีกตำแหน่งนะครับ ขยับมานะครับ ก็จะโอเคนะครับ แต่เรือตำแหน่งนี้ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าม้าเขาโยกมาจับกินเบี้ยเรานะครับ มีการกินตัดเกิดขึ้นเรา เอาขุนขึ้นไปผูกครับ ผูกโคนก่อนดีกว่านะครับ สีดำกินตัดเข้ามานะครับ จังหวะนี้เราใช้อะไรกินดีนะครับ ถ้าใช้โคนก็ไปเจอกับเม็ดนะครับ ก็ต้องถอยหลังไม่ดีขึ้นไปเม็ดขึ้นไปปุ๊บก็เอาโคนมาต่อเอาม้ากินก็ได้ครับนะครับ เอาม้ากินขึ้นไป เอาโคนมาแล้วนะครับ เอาโคนมากิน กินไม่ได้ครับ ดันโคนขึ้นไปนะครับ ที่เอาขุนมาผูกในตำแหน่งนี้เพราะว่าโอกาสที่เราจะดันโคนขึ้นไปนะครับ โคนทางด้านปีกขวานะครับช่วงกลางกระดานเนี่ย โคนตัวขวาเราจะไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นนะครับว่ากลัวสีดำจะกินครับเอามากินอ้าวกินแล้วครับ กินก็ ใช้เรือกินเขาก็ปักโคนขึ้นมาโคนขึ้นมา เรือเราหนีเราก็เสียม้าจังหวะนี้ดีที่สุดครับใช้เบี้ยนะครับใช้เบี้ยกินขึ้นไปครับก็ยอมเสียเบี้ยริมหนึ่งตัวนะครับยอมเสียเบี้ยริมหนึ่งตัว จังหวะนี้โคนตัวนี้แรงเหลือเกินนะครับ เอาม้ากินโคน หรือว่าถอยม้ากลับมากินโคนเลยครับนะครับ กินไปเลยครับก็เอาโคนรุกไปหนึ่งทีครับ ได้โคนที่ยืนตำแหน่งที่สวยนะครับ จังหวะนี้ไม่อยากให้รุกนะครับไม่อยากให้มาเกาะกวนเอาเรือไปกันนะครับแล้วก็ค้ำเบี้ยครับ มีปัญหาตรงเบี้ยตัวนี้ครับนะครับ เอาเม็ดมาผูกนะครับ เอาเม็ดขึ้นไป เอาเม็ดขึ้นไปเอาเม็ดขึ้นไปครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นรองนะครับ เป็นรอง เบี้ยหนึ่งตัวนะครับแต่ก็เป็นต่อตอนที่ว่าตรงที่ว่าโคนนะครับของสีดำยังไม่ได้ใช้งาน แต่เราจะเจาะยังไงแค่นั้นนะครับ เรนท่านนี้เหนียวแน่นมากนะครับ เกมนี้ก็เป็นการแก้มือกันครับเกมแรกนะไก่เก้าฟ้าก็ พลาดนะครับ พ่ายแพ้ไปนะครับโดนกิน เรือฟรีนะครับ แม่ก็เดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ แต่เกมแพ้ก็ไม่ได้เอามาลงนะครับก็ คงไม่มี ใครนะครับที่อยากจะดูนะครับเกมที่ไก่เก้าฟ้านะครับ FC ไก่เก้าฟ้าก็ไม่อยากดูนะครับว่าเกมแพ้นะครับ นานๆก็อาจจะมีลงให้บ้างนะครับ อย่างยูทูบเบอร์เจอกันอย่างนี้ครับ สงครามยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยไก่เก้าฟ้าก็ลงให้นะครับ พี่ยันครับผมเจอกับพี่ยันบ่อยนะครับ เคยเจอกับเซียนบอลด้วยครับอาจารย์เซียนบอลนะครับก็ วันนั้นเจ้านายเรียกพอดีนะครับก็เกมก็เลยไม่จบครับนะครับ ก็เลย กดขอเสมอนะครับโดนปฏิเสธก็เลยกดยอมแพ้ให้นะครับเดินคุณขึ้นไปครับนะครับ เจอเรตติ้งสูงๆนะครับ 1,800 กว่าๆนะครับ 8,000 1,838 ก็เอาคุณขึ้นไปก็โดนลุกอีกครับขยับหมุนกันมานะครับ เอาเรือไปผูกเรือไม่ได้เอาคนไปผูกเรือไม่ได้เอาคนมาต่อเราแล้วนะครับเราก็ปิดคลองเรือก่อนครับนะครับปิดคลองเรือก่อน อ้าว โคนไหลมาแล้วนะครับโอ้โหแม่เจ้านะครับ เริ่มไม่ดีนะครับเริ่มไม่ดีก็ ถอยคนกลับมาครับนะครับกลับมาก่อนนะครับ เรายังไม่ให้นะครับ จังหวะนี้ก็ต้องถอยขุนจริงๆถอยมาผูกเรือน่าจะดีกว่านะครับ ถอยมาผูกเรือเข้ารุก ก่อกวนเราครับ จังหวะนี้โยนเบี้ยแล้วครับ สีขาวโยนสีดำโยนเบี้ย คู่ต่อสู้เราก็โยนเบี้ยเราก็กินเลยครับเราได้กินเบี้ยตัวที่โยนเนี่ยครับ กินเข้าไปนะครับ คอยเบาขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ เป็นรองสักหมากนะครับ เป็นเบี้ยสู้ เบี้ยสู้เบี้ยหงายนะครับ เราจะทำยังไงต่อโยกโคนขึ้นไปนะครับ เอาขุนมาแล้วนะครับขุนมาแล้วก็ ไว้ นะครับเรือ เรายังไงนะครับ ขึ้นขุนไปก่อนครับนะครับ อาจจะโดนเรือ ล่อให้เรือนะครับเรือของสีดำ มาจับกินเม็ดเรือเราออกได้ครับเรือเราออกได้แล้ว แต่เราจะเสียเม็ดหรือเปล่าออกไปครับนะครับเสียเม็ดก็เสียกันนะครับเพราะว่า ถ้าเดินเรือไม่ได้เนี่ยโอกาสแพ้สูงมากครับรอมันตายนะครับ เอาคนมารุกครับคนมารุกก็เสียเม็ดหนึ่งตัวครับขยับมานะครับขยับมาไกลๆเลยนะครับ เราจะไปกินพยายามไปกินริมให้ได้นะครับต้องหงายริมนะครับ เกมนี้ก็สู้กันแบบยาวๆนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นรองนะครับเป็นรองแล้วก็ใช้เวลาที่มากกว่านะครับเป็นรองถึง2 นาทีนะครับ โดนกินลุกไปแล้วนะครับก็ ขยับมาครับขยับมาทางขวาหนึ่งตาโดนลุกอีกแล้วครับ คู่ต่อสู้พยายามรุกนะครับรุกเพื่อที่จะนะครับ หาจังหวะที่เดิมจังหวะที่เดินครับผู้เล่นท่านนี้ก็มีเทคนิคที่ใช้ได้พอสมควรครับถอยโคนมารุกครับ โยกเรือไปจับกินเบี้ย ถอยโคนมาผูกดึงขางเกมก่อนแล้วก็จับกินเบี้ยริมนะครับเม็ดมาแล้วครับ เราจะโดนลุมแล้วนะครับ จังหวะนี้ต้องรีบเอาเรือนะครับออกไปให้ไวครับออกไปก่อนนะครับ เม็ดมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้ แม่ทัพเราอยู่องค์เดียวครับเอากินไม่ดีครับกินไม่ดี เอา เรือไปกั้นคลองไว้ก่อนนะครับ อย่าพึ่งมานะครับขุนอย่าพึ่งมานะครับ เอาเรือรุกก็คงต้องถอยครับ ถอยลงมานะครับ เอาเรือมากั้นคลองเสียเบี้ยเลย กินครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าจะ เป็นเช่นไรนะครับลุกก่อนหนึ่งที นะครับ คู่ต่อสู้ก็หนีไปลุกอีกหนึ่งทีนะครับได้กินเบี้ยนะครับ ได้คืนนะครับได้คืนก็ยังดีครับ ทีนี้ก็ยังเป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ ไม่เป็นรองครับเป็นรองสัก จังหวะนี้ กั้นคลองไว้ก่อนดีไหม เอาจะหงายเบี้ยครับจะหงายเบี้ย หงายไปไล่โคนก่อน เอาเรือรุกก็ขยับมา ลุกอีกไหม คู่ต่อสู้คงจะลุกอีกแน่ๆนะครับ ไหลโคนออกมาไม่ยอมแลกกับเรานะครับ บีบคั้นกันน่าดูนะครับ เอาเรือถอยเรือกลับมา รุกก่อกวนครับรุกก่อกวนก่อนนะครับ ไม่ดีครับตำแหน่งของไก่เก้าฟ้านะครับขุนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างอนาคตเราจะ ต้อง ปราชัยเป็นที่แน่แท้ตอนนี้ก็ไก่เก้าฟ้าก็หาเสมอนะครับ จะหาเสมอได้หรือเปล่าลุกล้อเลียนได้ไหม ลุกล้อเลียน เอาคนกลับมาก่อนนะครับคนกลับมาก่อนมาช่วย อ้าวดันเบี้ยมาอีกตัวเริ่มมีปัญหาแล้วครับ จริงๆต้องรุกนะครับลุกล้อเรื่อยๆคือไม่ให้จังหวะเขาเดินได้ครับ ไม่เป็นไรครับก็ถอยโคนมาครับจับกินเบี้ยนะครับ ใกล้แล้วครับไก่เก้าฟ้าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับในตำแหน่งนี้รุกก่อนครับต้องรุกแล้วครับไม่รุกไม่ได้ครับเปิดช่องทางนะครับ ระวังเรือตัวเองด้วยนะครับโดนรุกอีกทีนึง เรือหายนะครับเอาโคนปิด มากันใหญ่เลยนะครับ คู่ต่อสู้ พยายามไม่ให้ไก่เก้าฟ้านะครับได้รวมพวกนะครับ เราไม่ได้รวมพวก ก็ ดันเบี้ยไปหงายเขาไม่ทันการนะครับ เกมนี้จะเอาเสมอได้หรือเปล่านะครับ <coughs> เหนื่อยใจครับขยับเรือไปหนึ่งตานะครับเอาเรือมาลุกก็ขยับลงไปนะครับ ก็ใกล้จะถึงความจริงแล้วนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็น่าจะเสร็จนะครับ ดูแล้วก็น่าจะไม่รอดนะครับ คู่ต่อสู้โยกเรือไปแล้วนะครับโยกเรือไปแล้วก็ ขยับโคนมาครับเราไม่ให้ขุนได้ขยับแบบง่ายๆนะครับ รุกตำแหน่งนี้ก็ขยับมาทางซ้ายครับ อย่าไปอยู่ตาอับนะครับอยู่ตาอับไม่ดีนะครับขุนก็จะบีบมาได้ อ่ะขยับมาครับ เสริมมิตรขึ้นมา ใกล้จะตายแล้วนะเราแต่ว่ายังดีนะครับที่ไก่เก้าฟ้ายังกดอยู่นะครับ ขยับเบี้ยหงายมาครับนะครับโดนรุกก็ ขยับขุนมาครับนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าไก่เก้าฟ้าจะหาเสมอได้ไหมนะครับโยกเรือไปก็โยกขุนกลับครับนะครับ จะกินเบี้ยเราไหม ไม่กินครับต่อเรืออ้าว เอาเรือมาต่อแบบนี้เอาคู่ต่อสู้คงจะกินเบี้ยนะครับแต่ว่าหลุดมือนะครับ โอ้โหครับ จังหวะนี้ก็โอเคครับ ไก่เก้าฟ้าก็ comeback กลับมาแล้วนะครับโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ อุตส่าห์ท่องคาถานะครับพุทธังบังตาธัมมังบังตานะครับเอาขุนไปจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็แลกเบี้ยเลยนะครับเอาเบี้ยหงายมาแลกครับนะครับ โอ้โหอุตส่าห์ทำใจไว้แล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่เหมือนจะแพ้นะครับแต่ว่าก็ comeback กลับมานะครับก็ เรามาดูกันครับว่าเราจะบีบได้หรือเปล่านะครับเกมนี้ก็ยาวๆครับดึงเรือไปนะครับ รอดตายเหมือนควายขวิดนะครับจังหวะนี้ก็ขยับขุนมาครับนะครับ เอาเม็ดลุก เม็ดลุกก็ขยับถอย หลังกลับมานะครับ ฉีกมาทางด้านซ้ายฉีกถอยหลังกลับมาครับนะครับ ฉีกมาด้านซ้ายเราโดนลุกอีกนะครับจังหวะนี้ก็เอาเรือมากดนะครับ ดึงขางเกงไว้นะครับ เอาโคนมาลุกหนึ่งทีนะครับ ทิ้งเม็ดไม่ได้นะครับทิ้งเม็ดไม่ได้ขึ้นขุนไป ครับ ไก่เก้าฟ้าก็เหลือนาทีกว่าๆนะครับ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าไก่เก้าฟ้าจะ สามารถนะครับทำจนหรือว่าเสมอนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับโอ้โหวันนี้นะครับ เกมนี้ลุ้นกัน2ลุ้น3ลุ้นนะครับเอาเรือลุกหนึ่งทีนะครับ ขุนลงขุนลงเอาขุนติดนะครับ ถอยเม็ดถอยเม็ดถอยเม็ดก็เอาโคนไปต่อเลยครับนะครับ โดนลุกก็ขยับไป ลุกอีกไหม ลุกอีกก็ขยับขึ้นไปครับติดข้างโคน โคนมาก็เอาเรือลุกหนึ่งทีนะครับตก8นะครับ เอาขุนมาติดโคนครับ สูตรเดิมนะครับ ถอยมาก็เอาโคนดันขึ้นไป2ตัวรุมครับเอาขุนไปอยู่ข้างเม็ด ลุกโอ้ย ตรงนี้ต้อง เอาขุนขึ้นมานะครับถ้าโคนลุกเราก็จะดัน ไม่ลุกนะครับลุกแต่เราเรือกินนะครับโคนฟรีครับ จังหวะนี้เราก็มาดูครับนับ16นะครับ กินเลยไหม หรือไม่กิน กินเลยก็ได้ครับนะครับเรามานับ16กันนะครับ ก็เอาขุนดักไว้นะครับ คู่ต่อสู้ ก็เวลาก็เริ่มนับแล้วนะครับ ก็เริ่มที่5นะครับ1 3 4ขึ้น5ขึ้น6แล้วนะครับ ขุนไปครับนะครับ ขุนหนีคนหนีก็ เอาเรือมาคล้องไว้นะครับดักไว้เอาโคนไปล็อกไว้นะครับ เป็นล็อกคองคอยนะครับจังหวะนี้ก็เอาขุนขึ้นไปนะครับ ถ้าหนีขึ้นไปข้างบนก็เอาเรือไปดักไว้นะครับแล้วก็ลุกจนครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้ครับก็ ชนะแบบฟุกๆนะครับโอ้โหทันเวลาพอดีครับเหลือ1นาทีครับก็ขอขอบคุณครับ และพบกันใหม่นะครับ EP หน้าครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ